ในหมู่บ้านเล็กบ้านเล็กแห่งหนึ่งที่เงียบสงบและเต็มไปด้วยทุ่งนาและแม่น้ำ มีชายชราผู้หนึ่งชื่อว่าตาเสือ เขาเป็นชายแก่ที่ไม่มีสมบัติ ไม่มีครอบครัว และไม่มีบ้านของตัวเอง อาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆ ที่ชาวบ้านช่วยกันสร้างให้ แม้ว่าจะได้รับความช่วยเหลือ แต่ชาวบ้านกลับมองว่าเขาเป็นเพียงภาระ เป็นชายแก่ไร้ประโยชน์ที่ไม่ควรค่าแก่การใส่ใจ แต่ทุกวัน ตาเสือจะเดินไปตามถนน ตามทุ่งนา และริมแม่น้ำ เพื่อเก็บขวดพลาสติกและเศษขยะต่างๆ ที่ผู้คนทิ้งไว้ การกระทำของเขากลายเป็นหัวข้อซุบซิบในหมู่บ้าน ดูสิ ตาเสือเก็บขยะอีกแล้ว สงสัยจะเก็บไปขาย เอาเงินไปซื้อเหล้าละมั้ง เด็กๆ ในหมู่บ้านล้อเลียนเขา บางครั้งพวกเขาก็ขว้างขวดเปล่าใส่หน้ากระท่อมของเขาเพื่อเป็นการกลั่นแกล้ง แต่ตาเสือไม่เคยโต้ตอบหรือโกรธเคือง เขายังคงเก็บขยะต่อไปอย่างเงียบๆ เด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อ ไอ้แม็กสนใจในพฤติกรรมของตาเสือ เขาสงสัยว่าทำไมชายชราถึงต้องเสียเวลาเก็บของไร้ค่าพวกนี้ วันหนึ่งเขาตัดสินใจเดินเข้าไปถาม ตาเสือ ขวดพวกนั้นมันจะมีค่าอะไร เดี๋ยวเขาก็เผาทิ้งหมด ตาเสือเงยหน้าขึ้น ยิ้มเล็กน้อยก่อนจะตอบว่า ทุกอย่างมีค่าในตัวของมันเอง ขึ้นอยู่กับว่าเรามองเห็นมันหรือเปล่า ไอ้แม็กหัวเราะเบาๆ แล้วเดินจากไปโดยไม่ได้คิดอะไรนัก แต่ไม่นานหลังจากนั้น ข่าวลือเรื่องชายแก่บ้าเก็บขยะก็แพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน เขาถูกดูถูกหนักขึ้น ถูกผลักไสให้เป็นคนนอกมากขึ้น แต่แม้จะถูกมองว่าเป็นตัวตลก ตาเสือก็ยังคงทำสิ่งที่เขาเชื่อมั่นต่อไป ความลับที่ถูกมองข้าม ทุกคืนหลังจากเก็บขวดพลาสติก ตาเสือจะนั่งอยู่หน้ากระท่อมของเขา ใช้เชือกเก่าๆผูกขวดเข้าด้วยกัน เขาทำอย่างตั้งใจและเป็นระบบ บางคืนเขาตัดขวดให้เป็นแผ่น บางคืนเขาเจาะรูและมัดขวดติดกันเป็นแถว บางคืนเขาทดลองวางของหนักลงบนขวดเหล่านั้น ไม่มีใครเข้าใจว่าตาเสือทำไปเพื่ออะไร และยิ่งไม่มีใครสนใจจะถามอย่างจริงจัง หายนะที่ไม่มีใครคาดคิด หลายเดือนผ่านไป ฤดูฝนปีนั้นมาเร็วกว่าปกติ ฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน แม่น้ำที่อยู่ใกล้หมู่บ้านเริ่มเอ่อล้น ผู้คนเริ่มรู้สึกกังวล แต่ไม่มีใครคิดว่าสิ่งที่เลวร้ายกำลังจะเกิดขึ้น คืนหนึ่งฝนตกหนักจนเกิดน้ำป่าไหลหลาก กระแสน้ำรุนแรงพัดพาทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า บ้านหลายหลังถูกน้ำซัดพังลง ผู้คนต่างพากันหนีขึ้นไปบนพื้นที่สูง แต่หลายคนยังติดอยู่ในบ้านของตัวเอง เพราะน้ำขึ้นเร็วเกินไป ชาวบ้านตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีเรือ ไม่มีดีไวซ์ช่วยชีวิต หลายคนเริ่มสิ้นหวัง แต่แล้วสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น แพขวดพลาสติกช่วยชีวิต ขณะที่ชาวบ้านกำลังสิ้นหวัง ตาเสือเดินออกมาจากกระท่อมของเขาพร้อมกับแพขวดพลาสติกที่เขาสร้างขึ้นมาจากขวดนับร้อยใบที่เขาเก็บสะสมไว้ เร็วเข้า ใช้แพนี่พาคนไปที่ปลอดภัย ตาเสือตะโกนบอก ชาวบ้านที่เคยหัวเราะเยาะเขาต่างตกตะลึง ไม่มีใครคิดว่าขวดพลาสติกที่พวกเขามองว่าเป็นขยะ จะกลายเป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตพวกเขาในเวลานี้ ตาเสือพาคนที่ติดอยู่กลางน้ำขึ้นแพและพาไปส่งยังที่ปลอดภัย เขากลับมารับเด็กเล็กและคนชราที่ไม่สามารถหนีได้ทัน เขาใช้แพของเขาเพื่อพาสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านข้ามน้ำ แพขวดพลาสติกของเขากลายเป็นสิ่งเดียวที่ช่วยชีวิตคนในหมู่บ้านได้ในเวลานั้น บทเรียนที่ไม่มีวันลืม เมื่อฝนหยุดตกและน้ำลดลง หมู่บ้านกลับสู่ความสงบอีกครั้ง ชาวบ้านที่เคยหัวเราะเยาะตาเสือ บัดนี้กลับมองเขาด้วยสายตาชื่นชม ไอ้แม็กเดินเข้าไปหาตาเสือด้วยสีหน้าสำนึกผิด ตาเสือข้าขอโทษที่เคยหัวเราะเยาะตา ข้าคิดว่าท่านบ้า แต่จริงๆ แล้วท่านเป็นอัจฉริยะต่างหาก ตาเสือยิ้มบางๆ ก่อนจะพูดคำเดิมที่เขาเคยบอกไอ้แม็กในวันแรกที่เด็กหนุ่มถามเขา ทุกอย่างมีค่าในตัวของมันเอง ขึ้นอยู่กับว่าเรามองเห็นมันหรือเปล่า จากวันนั้นเป็นต้นมา ไม่มีใครมองตาเสือเป็นชายแก่ไร้ค่าอีกต่อไป เขากลายเป็นตำนานของหมู่บ้าน เป็นแบบอย่างของการมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่คนอื่นมองข้าม และเป็นสัญลักษณ์ของความอดทน ความมุ่งมั่น และความคิดสร้างสรรค์